ตื่นมาพร้อมกับวิวสวยๆแบบนี้ใครกำลังหาที่พักในเชียงใหม่อยู่ขอแนะนำที่นี่เลยค่ะโรงแรม Eastin ตันเชียงใหม่นอกจาก
น
location ที่ดีแล้วการบริการคือเยี่ยมยอดประทับใจมากจนต้องมาบอกต่อ ดูดีทุกคนอันนี้เราจัด Happy Birthday ให้ผู้บ่าวไปนะคะเค้ก
มี
Happy Birthday ให้ด้วยนะคะน่ารักสุดๆหลังจากเช็คอินเสร็จนะคะเราจะได้บัตร
หลัง
welcome drink มาสองแก้วนะเป็นสองแก้วที่เรากินไปตอนต้นคลิปเด้ออาจจะเป็นเพราะว่ามาในโอกาสพิเศษนะคะโรงแรมเขาก็เลยอัปเกรดห้องให้เป็นห้องนี้ค่ะทุกคนโอ้โหเวอร์วังอลังการสุดๆใครที่มาเที่ยวในเชียงใหม่หลายๆวันนะคะเราแนะนำมากดูดีห้องนี้มีเครื่องซักผ้าด้วยจ้ามีครัวด้วยมีเตาแก๊สมีจานมีช้อนมีส้อมมีครบมีห้องนั่งเล่นโอ้ตู้เย็นก็คือเป็นตู้เย็นใหญ่ด้วยนะคะเธอส่วนนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะคะในตู้เซฟมีร่มรองเท้าแตะต่างๆให้มีไดร์เป่าผมด้วยจ้าห้องน้ำก็กว้างมากนะคะมีแยกโซนแห้งโซนเปียกมีอ่างอาบน้ำด้วยส่วนของชักโครกก็คือเป็นแบบไฟฟ้านะคะส่วนอุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็มีให้ครบเหมือนเดิมจะมีโลชั่นด้วยจะบอกว่าสบู่หอมมาก welcome drink นะคะเป็นน้ำด่างเหมือนเดิมส่วนของเตียงก็คือไม่ได้คาดหวังเลยค่ะตอนแรกคิดว่าจะมีแค่ป้าย
อาจ คือ ตู้ ส่วน ห้อง ใน เวล ใน
Happy Birthday ให้เฉยๆโอ้ยเขามีลูกโป่งมีหมวกมีโอ้ ประทับใจมากเมนูอาหารก็น่ากินนะคะใครหิวไม่อยากลงไปข้างล่างก็สั่งขึ้นมากินที่ห้องได้สระว่ายน้ำจะอยู่ตรงชั้นสองนะคะตรงนี้จะมีซาวน่าแล้วก็มียิมด้วยสะอาดมากมาใช้บริการได้เช้ามาพร้อมกับวิวดอยสุเทพนะคะหกโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่งมากินอาหารเช้ากันอาหารเช้าที่นี่ทำไว้ดีเลยค่ะมีหลากหลายมากทั้งอาหารไทยทั้งอาหารเทศขนมปังต่างๆผลไม้สลัดน้ำเต้าหู้กาแฟขนมหวานใดๆก็คือครบนะคะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายมาเยอะเพราะว่าคนเยอะมากโรงแรมนี้เขาเลิศจริง
ค่ะ ใช่ ตื่น อ่ะ ผ่าน โรง